เพื่อนใคร
เพื่อนกล้อง
ไอ้นี่เพื่อนเยอะว่ะ <laughs> มีแต่เพื่อนไม่ครบมึงอ่ะ
มีเพื่อนไม่เอา น้ำมันไม่เข้ากล้องเนี่ย
เอากระดานไปหน่อยเอากระดานไปด้วย
เย แซ่บอีหลี
เอากระดานไป อ๋อคนนี้ ที่พ่อเป็นทนายปะ ที่พ่อเขาชอบมาวิ่งอยู่นี่
เฮ้ย ใช่ที่พ่อเขาชอบมาวิ่งป่ะ พ่อเออ ตัวอ้วนอ่ะ
ไม่ใช่
คนไหน
สูงสูงอ่ะ ใส่แว่น พ่อเขา เคยเห็น
แก่ๆป่ะ
ใช่ปะ
จะปั๊มบอล แล้วบอล
500มึงได้ พรุ่งนี้จะเป็นอีกไหมพรุ่งนี้เป็น1,000นะ
นะ เนี่ย700แล้วพวกผมต้อง
พรุ่งนี้จะมานะพรุ่งนี้จะมานะ
แล้ว
มาไหม
ดูก่อน
เนี่ย ลงมา เมื่อเช้าก็นึกว่ามันขาดเรียนแล้วเห็นซ้อนรถแม่ไป มันขาดเรียนหรือว่ามันตื่นไม่ทันนะ ตะโกนเรียกเลย
ไม่ชนะยิงคำนี้
เฮ้ย
พ่อมีเสียงด้วย
เตะบอลไหมลูก
พ่อมีเสียงด้วย
เตะไม่เป็น
ไปใส่รองเท้าไป จะสอนให้ หน่วยก้านดีปิดประตูให้เราได้
เรียบร้อยครับนะทำได้แล้ว
โอ้
ไม่เห็น
น้าผมเคี้ยวหมากฝรั่ง
มึงก็ชวนเพื่อนไปเตะบอลนี่ไอ้เง่า ชวนเพื่อนเขาเตะบอลดิ
นะ
จำผมไม่ได้อ่ะ
ผมเคี้ยวหมากฝรั่งตอนซ้อมเหมือนโรนัลโด้
กินหน่อย
ทำไม
ไม่รู้ ชิ้นสุดท้ายนะ ยังเหลือหลายชิ้นอ่ะ
เตะไหม มีรองเท้าไหม
กินอ่ะ
อ๋อไม่มีรองเท้าอะไรสักอย่างเลย
เนี่ยพอเปลือง
หนูเล่นกีฬาไม่เป็น
ต้องหัดเล่นเลยเดี๋ยวมาฝึกเล่นอยู่ข้างหน้า จะได้มีอะไรทำช่วงปิดเทอม <laughs> ทำไมมันขำตลอดวะเนี่ย เหมือนป้องเลยว่ะไม่เต็มเลยว่ะ ไอ้เหี้ยคบใครวะไม่เต็มเหมือนกันว่ะ
โอ้ยเหี้ย เห็นแฟนใหม่ป้อง
ขำไม่หยุดเลยเนี่ย ไอ้ป้องมาเคลียร์ดิ สงกรานต์หยุดยังเนี่ย หยุดยังเนี่ย หยุดปิดเทอมยัง เราไปเล่นสงกรานต์ไหน ไม่รู้ เฮ้ยมาช่วยกูหน่อย
อะไร
มาช่วยคุยนี่ไม่คุยไม่รู้เรื่องเนี่ยมาหัวเราะใส่กูเลย
มันไม่เต็ม ดูถามมือดินะ
ไปหารองเท้าเพื่อนป้องไปหารองเท้าไป รองเท้ามึงอ่ะไปเพื่อนยืมไป
ไอ้ป้องบอกอีกแล้ว
เอาจริงเอาจริงเนี่ยปั้นเลยเนี่ยเดี๋ยวปั้นให้
จะซ้อมไหมเนี่ย
เอารองเท้ามาให้เพื่อนยืมไป
goalkeeper goalkeeper
ไปกูรอไป เดี๋ยวให้10 ล้าน point
เพื่อนจานพอย
เออมึงต้อง support เพื่อนหน่อยไปเอามา
แล้วบอก
มีรองเท้าอยู่รอแป๊บนึง
เฮ้ยตามมานี่
เผื่อได้
เอ้าขับมาสิ
ชอบ
ขับตามมา
ขับไป มองภาพด้วย เร็วๆนะ
เร็ว แค่ละ
ฮัลโหล
我今天。